คณิตศาสตร์
การประมาณผลลัพธ์ของการหาร สถานีโทรทัศน์รับบริจาคข้าวสารไว้ สามร้อยห้าสิบ ถุง เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยวางแผนจะแจกข้าวสารวันละ ยี่สิบห้า ถุง หนึ่ง สถานีโทรทัศน์จะแจกข้าวสารได้ประมาณกี่วัน แจกจริงได้กี่วัน สอง ถ้าได้รับบริจาคข้าวสารเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า ถุง วางแผนจะแจกวันละ ห้าสิบห้า ถุง จะแจกได้ประมาณกี่วัน แจกจริงได้กี่วัน ข้อแรกนะครับ จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น สามร้อยห้าสิบ หารด้วย ยี่สิบห้า ผลหารโดยประมาณและผลหารที่แท้จริง หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ สามร้อยห้าสิบ ได้ สี่ร้อย หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของ ยี่สิบห้า ได้ สามสิบ สามร้อยห้าสิบ หารด้วย ยี่สิบห้า จะได้เป็น สี่ร้อย หารด้วย สามสิบ หารยากนะครับ คิดใหม่ สามสิบ คงเดิม สามคูณสิบสอง เท่ากับ สามสิบหก ปรับ สามร้อยห้าสิบ ให้เป็น สามร้อยหกสิบ จะได้เป็น สามร้อยหกสิบ หารด้วย สามสิบ เท่ากับ สิบสอง ผลหารโดยประมาณได้ สิบสอง ผลหารที่แท้จริง สามร้อยห้าสิบ หารด้วย ยี่สิบห้า เท่ากับ สิบสี่ สถานีโทรทัศน์จะแจกข้าวสารได้ประมาณ สิบสอง วัน แจกจริงได้ สิบสี่ วัน ข้อสองนะครับ จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า หารด้วย ห้าสิบห้า ผลหารโดยประมาณและผลหารที่แท้จริง ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้ ห้าร้อย หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบของ ห้าสิบห้า ได้ หกสิบ สี่ร้อยเก้าสิบห้า หารด้วย ห้าสิบห้า จะได้เป็น ห้าร้อย หารด้วย หกสิบ หารยากนะครับ คิดใหม่ หกสิบ คงเดิม หกคูณแปด เท่ากับ สี่สิบแปด ปรับ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ให้เป็น สี่ร้อยแปดสิบ จะได้เป็น สี่ร้อยแปดสิบ หารด้วย หกสิบ เท่ากับ แปด ผลหารโดยประมาณได้ แปด ผลหารที่แท้จริง สี่ร้อยเก้าสิบห้า หารด้วย ห้าสิบห้า เท่ากับ เก้า สถานีโทรทัศน์จะแจกข้าวสารได้ประมาณ แปด วัน แจกจริงได้ เก้า วัน มาทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันนะครับ หาผลหารโดยประมาณ ตัวอย่างแรก เก้าร้อยหกสิบเอ็ด หารด้วย สามสิบเอ็ด เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ประมาณเป็น เก้าร้อย สามสิบเอ็ด ประมาณเป็น สามสิบ เพื่อให้หาผลหารได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เก้าร้อย หารด้วย สามสิบ เท่ากับ สามสิบ ตัวอย่างที่สอง สามพันสี่สิบ หารด้วย สามสิบแปด สามพันสี่สิบ ประมาณเป็น สามพันสองร้อย สามสิบแปด ประมาณเป็น สี่สิบ สามพันสองร้อย หารด้วย สี่สิบ เท่ากับ แปดสิบ และตัวอย่างที่สามนะครับ สามพันสามร้อยแปดสิบสี่ หารด้วย เจ็ดสิบสอง สามพันสามร้อยแปดสิบสี่ ประมาณเป็น สามพันห้าร้อย เจ็ดสิบสอง ประมาณเป็น เจ็ดสิบ สามพันห้าร้อย หารด้วย เจ็ดสิบ เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ